ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหรูหราสุดขีดของ Rolls-Royce Ghost Prism Edition รถยนต์ ที่ไม่ใช่แค่รถซีดานระดับพรีเมียมธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นตัวตนศิลปะ และพลังอย่างแท้จริง Rolls-Royce เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประณีต และความใส่ใจในรายละเอียดแต่รุ่น Prism Edition นี้ได้ยกระดับไป อีกขั้นมันโดดเด่นทันสมัย และถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่มองว่าความหรูหรา ไม่ใช่แค่ความสบายแต่คือการแสดงออกถึงตัวตนของตนเอง เพียงแค่แรกเห็น Ghost Prism ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่เรียบหรูแต่ทรงพลังตัวถังสีเทา gunmetal ผสมผสานกับเส้นขอบสีตัดที่สดใสอย่าง Phoenix Red Turquoise Blue หรือ Mandarin Orange ซึ่งให้ความรู้สึกมีพลังและโดดเด่นเหนือใครกระจังหน้า Pantheon อันเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce มาพร้อมไฟส่องสว่างแบบเรืองแสง และตราสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่เป็นประกายเหนือฝากระโปรงเพิ่มความมีอำนาจให้รถทั้งคันล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาพร้อมแถบสีเข้าชุดกับตัวถังทุกเส้นสายถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้สมดุล ระหว่างความสง่างาม และความสปอร์ตในแบบที่ Rolls-Royce เท่านั้นทำได้ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกแห่งศิลปะ และความสมบูรณ์แบบภายในตกแต่งด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียมสีดำ และเทาตัดด้วยเส้นเย็บสีเดียวกับภายนอกเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลังคาแบบ Starlight Liner ที่เต็มไปด้วยเส้นไฟไฟเบอร์ออปติกกว่าพันจุดส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืน และสามารถปรับสีได้ให้เข้ากับโทนพริซึมที่คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นทองอุ่นน้ำเงินเย็นหรือแดงเข้ม ทุกองค์ประกอบในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างประณีตแผงหน้าปัดมีไฟเลดล้อมรอบชื่อ Ghost ที่เป็นประกายเหมือนกาแล็กซี่อยู่ตรงหน้าเบาะนั่งนุ่มสบายหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงแผงควบคุมทำจากโลหะขัดเงา พรมขนแกะนุ่มเท้า และระบบปิดประตูแบบ soft close ที่ทำงานเงียบ และเรียบหรูผู้โดยสารด้านหลังได้รับการดูแลอย่างราชา พร้อมระบบปรับอุณหภูมิแยกส่วนเบาะนวดไฟฟ้า และความเงียบสงบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce ที่ทำให้โลกภายนอก หายไปทันทีเมื่อประตูปิด ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร ให้พลังสูงสุด ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ แต่ Ghost Prism สามารถเร่งจาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงได้ภายในเพียง สี่จุดแปด วินาที แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่าตัวเลขคือ ความรู้สึกของการขับขี่ที่ลื่นไหลและเงียบสงบระบบกันสะเทือน Planar Suspension จะตรวจจับพื้นถนนล่วงหน้า และปรับการทำงานแบบอัตโนมัติ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ Rolls-Royce เรียกสิ่งนี้ว่า Magic Carpet Ride และมันคือความรู้สึกที่ไม่มีใครทำได้เหมือน เมื่ออยู่บนท้องถนน Ghost Prism เงียบจนแทบไม่มีเสียงรบกวนกระจกสองชั้น และฉนวนกันเสียงกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม ช่วยให้ห้องโดยสารสงบอย่างสมบูรณ์แม้ ใช้ความเร็วสูงเสียงจากภายนอกก็แทบไม่เล็ดลอดเข้ามาพวงมาลัยแม่นยำการควบคุมมั่นคงแต่เรียบหรูทำให้ลืมไปเลยว่ารถคันนี้มีน้ำหนักกว่า สองจุดห้า ตันไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสาร Rolls-Royce Ghost Prism จะมอบความรู้สึกผ่อนคลาย และควบคุมได้ในทุกสถานการณ์ สำหรับราคานั้นความพิเศษย่อมมาพร้อมค่าใช้จ่าย Rolls-Royce Ghost Prism Edition มีราคาเริ่มต้นราว สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่ด้วยโปรแกรม Bespoke ที่เปิดให้เจ้าของสามารถออกแบบรถได้เองอย่างเต็มรูปแบบราคาสุดท้ายอาจสูงขึ้นอีกมาก และที่สำคัญคือรุ่นนี้ถูกผลิตจำนวนจำกัดทำให้มันเป็นมากกว่ารถยนต์ มันคือผลงานสะสมระดับโลก Rolls-Royce Ghost Prism Edition ไม่ใช่รถสำหรับทุกคน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษ มันถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่ต้องการความหรูหราเหนือกาลเวลาแต่ยังคงความร่วมสมัยสำหรับผู้ที่เห็นว่าความเงียบคือพลัง และสำหรับผู้ที่มองว่ารถยนต์คือภาพสะท้อนของตัวตนมันคือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความสง่างาม และความกล้าระหว่างมรดกและนวัตกรรม Rolls-Royce ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ความสมบูรณ์แบบในโลกยานยนต์ยังคงมีอยู่จริงในชื่อ Ghost ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรถหรูระดับโลกเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะที่ช่อง MotorAura เราจะพาคุณไปสัมผัสกับยนตรกรรมสุดพิเศษ จากทั่วทุกมุมโลก